โอ้โห เพื่อนๆมันน่ากินมากๆสายก๊อปปี้อย่างเราต้องไม่พลาดนะคะมาทำกันเลยค่ะเพื่อนๆราดน้ำผึ้งลงไปนะคะเพื่อนๆ เราก็จัดการเลยนะคะ ใส่แป้งลงไปนะคะแป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะเพื่อนๆ จากนั้นเราก็จะใส่นมลงไปนะคะ ตามสูตรที่เขาให้ก็ นูกะเอานะคะเพื่อนๆ ข้นเหลวยังไงก็ค่อยมาปรับปรุงเอานะคะเพื่อนๆ ก็ใส่เนยนะ เนยละลายเนาะนะคะเพื่อนๆ ใส่หมดเลย นี่ มันจะติดๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะใช้มือนะคะ จะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะใช้มือไป ขยำขยำนะคะเพื่อนๆ นี่ก็ล้างแล้วนะคะ เรากินเองไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ นวดให้แป้งมันผสมกันนะคะ กับเนยน้ำแล้วก็เกลือเนาะนะคะ แล้วก็ส่วนผสมของนมนะคะเพื่อนๆ เห็นเขาทำทั้งใน YouTube นะคะแล้วก็ใน TikTok นะคะเพื่อนๆ คือจะทำนานแล้วค่ะแต่ว่าก็ ไม่มีเวลาวันนี้มีเวลานะคะ นี่ค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะเพื่อนๆเขาก็ให้แลบไว้นะคะแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้นะคะเพื่อนๆ1 ชั่วโมง นวดได้แบบนี้แล้วนะคะ ก็ เอาของมาแลบนะคะ เนื่องจากตู้เย็นหนูมันเล็กนะคะหนูก็จะเปลี่ยนถ้วยนะคะมาใส่ถ้วยนี้ ค่ะเพื่อนๆไปใส่ตู้เย็นไว้เลยนะคะ แล้วเราก็มาต้มมันฝรั่งนะคะเพื่อนๆ เนื่องจากมันเราลูกเล็กนะคะ แล้วก็ จะใส่ไปเลยค่ะ3ลูก ช่วงที่รอมันสุกนะคะ หนูก็ไปอาบน้ำมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ มัน ฝรั่งเราก็สุกพอดีนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวหนูจะตักพักไว้ก่อนนะคะ รอมันเย็นแล้วเดี๋ยวหนูจะมาปอกเปลือกนะคะ ถ้าเพื่อนๆทนความร้อนได้ก็ ค่อยๆปอกไปเลยนะคะเพื่อนๆ นี่ก็หนูก็จะค่อยๆแกะไปนะคะ เดี๋ยวแกะเสร็จแล้วมาดูกันนะคะเพื่อนๆ เราก็มาบดมันกันนะคะเพื่อนๆ บดได้แบบนี้แล้วเนาะ เราก็จะใส่มายองเนสค่ะเพื่อนๆ เนื่องจาก ของเรามันเยอะเราก็ต้องใส่มายองเนสเยอะนิดนึงนะคะ กินแบบ ให้อ้วนกันไปข้างหนึ่งเลยนะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เราได้แบบนี้แล้วเราก็ เอาแป้งลงมา อันนี้คือแป้งนะคะ เพื่อนๆนู ไม่ถึงชั่วโมงนะคะ ก็ไม่ อดใจไม่ไหว <laughs> รอไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ก็ยังไม่ถึงชั่วโมงหนูก็เอาออกมาแล้วนะคะ ก็มาบด อันนี้กันเลยค่ะ ได้ของเล่นใหม่ ได้แบบนี้นะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวเอามันฝรั่งมาใส่เลยค่ะ ก็ใส่มอสซาเรลล่านะคะเพื่อนๆ ใส่ชีส ลงไปนะคะ ก็ใส่มันฝรั่ง ใส่ตรงกลางนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราจะต้องเอาแป้งมาห่อนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่มิดนะคะ แล้วก็ใส่มอสซาเรลล่าไปอีกนะคะ ชอบเยอะใส่เยอะนะคะเพื่อนๆ ให้มันยืดๆไปเลยนะคะ แล้วเราก็มาห่อกันนะคะเพื่อนๆ บีบให้มันติดกันแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เวลาเราไป ทอดมันจะไม่แตกเนาะนะคะ จากนั้นเราก็รีดแบบนี้อีกนะคะเพื่อนๆ ได้แบบนี้เราไปทอดกันเลยค่ะเพื่อนๆ ว้าว สวยและสวยและ เราก็ตั้งกระทะนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทาเนยลงไปนะคะ ลงไปเลยค่ะ ว้าว ให้มันกลมๆนิดหน่อย เนื่องจากมันกลับยากนะคะเพื่อนๆ ก็ใช้วิธีนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้สีสันของเราก็น่าทานแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ นี่นะคะเพื่อนๆก็ได้มาแล้วนะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ตัดเลย เขาบอกกินกับน้ำผึ้งนะคะเพื่อนๆ เราก็จะโรยน้ำผึ้งไปเลย ว้าว ชีสยืดๆร้อน มาค่ะ นี่นะคะ ก็จะมาชิมกันเลยนะคะ ร้อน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  อร่อย ต้องยกเครดิตให้ <laughs> อร่อยมากค่ะเพื่อนๆ ต้องยกเครดิตให้ ต้นฉบับนะคะ ต้นฉบับ อร่อยมาก นี่ชีสไม่เยอะนะคะ แต่กำลังพอดี ถ้าเพื่อนๆชอบ ยืดๆนะคะ ก็ใส่ชีสเยอะๆนะคะ อร่อย ราดน้ำผึ้งลงไปนะคะเพื่อนๆ เราก็จัดการเลยนะคะ มาค่ะเพื่อนๆ ทานด้วยกัน <laughs> อร่อยมากๆค่ะเพื่อนๆ ยังไงหนูก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่รับชมจนจบคลิป วันนี้หนูก็ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย